สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกท่าน วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาดักนกอีกเหมือนเคยนะครับ ตามแบบฉบับนะครับ คือวันนี้เราจะมาดักนกกระปุกด้วยกันนะครับ เพราะว่าผมเห็นแถวๆนี้มันมีอยู่นะครับ ก็เลยจะลองมาดักดู จะเอาเสียงเป็นเอามาต่อนะครับ จะเอาเสียงจากบลูทูธมาต่อ ก็ แล้วก็จะเอา ผมจะเอาเจ้าไอ้จิ้งจกนะครับ มาเป็นเหยื่อล่อนะครับ คือเราจะลองต่อดูนะครับ ว่าจะเข้าหรือเปล่า เพราะว่า ก็จะเอาเสียงต่อให้มันบินมาใกล้ๆ แล้วก็จะเอาจิ้งจกมา เป็นเหยื่อล่อให้มันเห็นดูซิว่ามันจะเข้ามาไหม ก็ยังไม่เคยต่อนะครับ ก็จะลองดูนะครับ กลัวอย่างเดียวครับ กลัวมันจะไม่เข้ามาเท่านั้นเอง ถ้ามันเข้ามานี่ผมเชื่อว่ามันต้องติดแน่นอนครับ เพราะว่ากระดักตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น นกใหญ่หรือนกเล็กมันก็ถ้าบินมาเกาะมันก็จะติดหมดเลยครับ แต่ที่ผมเห็นเขาต่อๆกันนะครับ ถ้าจะให้ดีกันต่อนกกระปุกนะครับ มันจะต้องมีตัวล่อด้วยนะครับ คือจะต้องมีตัวปลอมที่เป็นนกกระปุกนะครับ เห็นเขาเอามาวางล่อไว้ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะไม่ค่อยจะกล้าเข้านะครับ มันจะมาแหละ แต่ว่ามันจะมา ด้องๆมองๆแล้วก็จะไม่เข้านะครับ อันนี้เราก็จะลองมาดูนะครับ แต่ว่าก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ นอกจากมีเสียงมาต่อแล้ว ถ้าจะให้ดีจริงๆ เราจะต้องมีตัวล่อด้วยนะครับ คือจะต้องมีตัวนกกระปุก ตัวปลอมหรือว่าตัวจริงก็ได้นะครับ มาวางล่อด้วยมันถึงจะเข้าดีนะครับ อันนี้เราก็ยังไม่มีนะครับ ก็ลองมา ต่อดูก่อนนะครับ ว่าจะเข้าหรือเปล่า
Collier, share your music, share your love.
ครับเราก็จะเอาบลูทูธซ่อนไว้ข้างล่างนี้นะครับ เอาลำโพงบลูทูธซ่อนเอาไว้ข้างล่าง เพื่อจะได้เปิดเสียงไอ้ นกกระปุกมันร้องนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็รอลุ้นอย่างเดียวนะครับ ว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูตรงลูกศรแดงๆนะครับ มันจะมาทางนี้แล้วนะครับ มาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่กล้าเข้ามาที่ตัวกระดักนะครับ ก็ถือว่ามาไวเลยนะครับ แต่ว่า ยังด้องๆมองๆอยู่ยังไม่กล้าเข้านะครับ ผมเอาเจ้าจิ้งจก มัดเอาไว้ตรงกระดักให้มันดิ้น มันบินมาแล้วนะครับ แต่บินข้ามไปครับ ไม่ได้ลงมา ที่ตัวกระดักนะครับ วันนี้ก็ไม่รู้เป็นไงนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอินเทอร์เน็ตไม่ดีหรือว่าเป็นเพราะว่าไอ้คลิปเสียงมันไม่ดี <laughs> มันคลุกคลาทำให้เสียงมันไม่สมบูรณ์นะครับ มันอาจจะเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่าทำให้มันไม่กล้าเข้านะครับ เพราะว่ามัน รู้สึกเสียงมันจะคลุกคลา อาจจะเป็นที่เน็ตก็ได้นะครับ มันไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะบินกลับมาอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็รอลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะวนกลับมาอีกไหม น่าเสียดายนะครับ มาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่เข้าครับ บินข้ามไปนะครับ ถ้าผมมีโอกาสได้ ไป เจอหรือ ว่าหาได้ที่ เจ้าตัวนกที่เป็นตัวล่อนะครับ ก็จะเอามา ต่อใหม่ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ มันก็บิน วนไปวนมาอยู่ข้างบนนะครับแต่ไม่ลงมา บินข้ามไปข้ามมาอยู่ข้างบนต้นไม้นะครับ น่าเสียดายนะครับเห็นมาแล้วนึกว่าจะเข้าท่าแล้วเชียว ดูท่าน่าจะไม่มาแล้วนะครับ มันก็ยังบินวนไปวนมาอยู่ไกลๆข้างบนนะครับ แต่ไม่ยงลงมาใกล้แล้วเพราะว่า ไม่แน่นะครับ คือบางตัวที่ เราต่อไม่เข้านี้อาจจะเป็นเพราะว่ามีคนเคยมาต่อแล้วก็ได้นะครับ อันนี้เราก็มา พอดีลมมันแรงนะครับเราก็เลยมาเช็ดกล้องแล้วก็ลงมาเช็ด กับดักนะครับว่ามันจะเคลื่อนที่มันจะ บ่วงมันจะเคลื่อนไหมเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นนี่ ถ้าเราไม่เช็ดถ้าลมมันตี เวลานกมันเข้ามามันก็ จะไม่ติดนะครับ อ้าว ดักนกกระปุกแต่นกกระปุกไม่มากลายเป็นนกปรอดมาแทน ติดครับติดตัวเล็ก ติดเจ้านกปรอดนะครับ มาได้ไงไม่รู้นะครับโอ้โหมาตรงจุดมากเลย เรียบร้อยครับ ไม่ได้ตัวใหญ่ได้ตัวเล็กก็ยังดีนะครับ ก็ถือว่าไม่เสียเที่ยวนะครับก็ ยังดีนะครับ ที่ยังได้ตัวเล็ก วันนี้ก็เลยกลายเป็นว่า มาต่อนกกระปุกแต่ว่าได้นกปรอดแทนนะครับ ทีนี้เราก็มาดูอีกมุมผ้าหนึ่งนะครับ พอดีผมตั้งกล้องไว้2ตัวนะครับ แม่ตัวที่เราไม่ได้ตั้งใจต่อนี่มันบินมาตรงจุดดีจังลงมา โป๊ะพอดีเลย แต่ตัวที่เราตั้งใจจะมาต่อนี่ ไม่ยอมลงมา ครับแรกเราก็ต้องปล่อยไปนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ไม่เสียเที่ยวนะครับถึงจะไม่ได้ตามเป้าหมายแต่ก็ ยังเข้าตัวเล็กก็ยังดีนะครับ แต่ถึงยังไงผมก็ต้องปล่อยไปครับเพราะว่าผมก็มาต่อเพื่อทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเองนะครับ เราไม่ได้ตั้งใจจะมาต่อมาเพื่อจะเอาไป เลี้ยงหรือว่าเอาไป ฆ่าเอาไปทำอะไรนะครับเราแค่ต่อเพื่อทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมได้ศึกษากันเท่านั้นเองนะครับส่วนนกเราก็จะปล่อยออกกลับคืนสู่ธรรมชาติไปทุกตัวนะครับ ครับและคลิปนี้ก็คงจะต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วมีโอกาสผมจะมาต่อใหม่ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมจะ พยายามหา สิ่งดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ